และนี่ นี่คือ Variety สี่ทุ่มสแควร์ครับและนี่ก็คืออีกช่วงหนึ่งของการสนทนาและเสียงเพลงครับเพราะวันนี้เรามีนักร้องเพลงเพื่อชีวิตที่มีน้ำเสียงระดับคุณภาพคนหนึ่งนะครับเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาก็คงอยู่ที่การเอื้อนและก็ลูกคอที่พลิ้วไหวน่าฟังทีเดียวเป็นน้ำเสียงที่นุ่มลึกที่ไม่เหมือนใครในสไตล์บทเพลงเพื่อชีวิตและเป็นเพลงรักหวานซึ้งกับกีตาร์ตัวเก่งเขาคงจะไม่มีใครเกินคนนี้ครับคุณปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ครับ ขอบคุณมากครับแหมคือตะกี้นี่จริงๆแล้วพอ intro อ่านช่วง introduction คุณปูไปแล้วทำให้ผมนึกขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้เองว่าตกลงแล้วคุณปูเป็นนักร้องเพื่อชีวิตหรือนักร้องเพลงแนวหวานกันแน่หรือว่าเพลงรักกันแน่
มันมีคนถามบ่อยฮะคำถามนี้
ใช่ไหมฮะผมก็ทำให้ผมงงเหมือนกันว่า
เอาเป็นว่าเป็น เป็นนักร้องรูปหล่อกันแล้วกัน
<laughs> เอาง่ายสุดง่าย นักร้องรูปหล่อ
นักร้องรูปหล่อผมไม่กล้า ไม่กล้าเรียกตัวเองเป็นนักดนตรีไม่ไม่กล้าเรียกตัวเองเป็นเพลงเพื่อชีวิตด้วย
ตกลงตกลง ตกลงจะจับตัวเองอยู่ตรงไหนกันแน่ถ้าจะว่าไปแล้ว
เป็นคนทำเพลงธรรมดาฮะแล้วก็ผมถ่ายทอดสิ่งที่ผมรู้สึกเท่านั้น
เท่านั้นเองนะฮะไม่ไม่ไม่ได้ระบุว่ามันจะต้องเป็นเพลงเพื่อชีวิตกมาชนหรือว่าชีวิต สังคมกลุ่มไหนเปล่า
เอาครับไม่ครับผมไม่ให้ความสำคัญกับกับมันอย่างนั้น
กับตรงนั้นนะครับ
เยอะผมก็ บางทีตอบไปอย่างนี้ก็หมั่นไส้ หมั่นไส้ว่า
ทำไมเขาถึงหมั่นไส้ถ้าตอบอย่างนี้แล้วเขาจะต้องหมั่นไส้
เขาว่าฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่รู้จริงๆฮะไม่รู้ตัวเองจะเป็นอะไรดี ฮะ
เป็นปูพงษ์สิทธิ์ก็แล้วกันนะฮะ ก็จะไม่ถามเรื่องที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ตรงนี้เอาเป็นว่าตกลง ตอนนี้มาตั้งค่ายใหม่หรืออะไรตรงนั้นหรือเปล่าฮะ
คือทำ ทำเป็นบริษัทขึ้นมาเฉยๆนะครับแล้วก็บริษัทนี้นี่ไม่มีพนักงาน ไม่มีที่ตั้งไม่มีอะไรมีแต่ชื่อ
มีแต่ชื่อ
ทำเพื่อที่จะรองรับงานตัวเอง เพื่อที่จะไม่ต้องมีสังกัด นะฮะไม่ต้องมีสังกัดเลย
ไม่ต้องสังกัดใครอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นปูพงษ์สิทธิ์คนเดียว
ครับ ครับ
เดียวเดียว
ฮะ
ทุกวันนี้คือถ้าเราจะย้อนกลับไปตอนนี้ปูมีบริษัทเป็นของตัวเองอาจจะมีไม่มีพนักงานแต่มีคนเดียวแต่ก็เป็นบริษัทนะฮะ ตั้งแต่เมื่ออดีตไม่ทราบกี่ปีที่ผ่านมาที่เข้ามาดูกรุงเทพด้วยเงินติดกระเป๋ามาเท่าไหร่ฮะสามสิบสี่บาท
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่บาท
ครับ
เคยขายซาลาเปา
เคยครับขายซาลาเปา
แล้วก็มาร้องเพลง
ฮะ
ออกเทปจนปัจจุบันนี้เขาเรียกเสี่ยพงษ์สิทธิ์ ถูกไหมฮะ
จริงๆไม่ ไม่ร่ำรวยนะครับ
ฮะ
คือผมมีภาระเยอะ ใช้จ่ายเยอะ
ใช่ใช่
รายได้ก็จริงๆก็ไม่เยอะ คือคนไปเข้าใจว่าผมได้ส่วนแบ่งเทปเยอะ
ฮะ
จริงๆมันเพิ่งได้ชุดสุดท้ายที่ออกมา ที่ผ่านมามันก็ไม่เยอะนะครับ
ถ้าจะถามเป็นตัวเลขไม่ทราบตอบได้หรือเปล่าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่แต่แต่ถามในฐานะหน้าที่คนคนถามนะฮะ
ไม่บอกครับ
แหมลุ้นจะแทบตาย อันเนื่องมาจากว่าเราคุยถึงสามสิบสี่บาทเมื่อกี่ปีก่อนนะฮะ
หกปีครับ
หกปีที่แล้วสามสิบสี่บาทในกระเป๋าของพงษ์สิทธิ์คำภีร์เดินเข้ามาในกรุงเทพมหานครแล้วก็ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองกราดเขาเรียกอะไรฮะปากกัดตีนถีบ
ประกาศตีน
นะฮะจนกระทั่งปัจจุบันเราจะต้องการรู้ว่าสามสิบสี่บาทอันนั้นงอกเงยเป็นเท่าไหร่แล้วเท่านั้นเองตอนนี้มีบ้าน
ครับ มีบ้าน
กี่หลังฮะ
สองหลัง
สองหลังรถกี่คันฮะ
มีรถ ห้าหรือหกนี่แหละ
ห้าหก
แต่รถราคาถูกๆนะฮะ
เอาละครับ
รถปิกอัพอะไรอย่างนี้
รถเห็นว่ารถกระบะ
รถเยอะแต่ผมก็ขับได้คันเดียวนะครับ
ขับได้ทีละคัน
ขับได้คันเดียว ครับขับอยู่คันเดียวแล้วก็มีมีที่นิดหน่อย
มีที่นิดหน่อยที่นี่นิดหน่อยนี่ประมาณกี่ไร่ฮะ
รวมกัน สิบสิบกว่าไร่ฮะ
โอ้โห
แต่ว่ามันกระจายกันอยู่
เข้าใจกันอยู่
ครับ
จากสามสิบสี่บาทนี่นะฮะปัจจุบันนี้เป็นมีห้องอัดเป็นของตัวเองด้วย
มีมีห้องอัดครับ
อ่าโอเคชีวิตของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนฮะวิถีชีวิต
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการดำรงชีวิตเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ก็ หรือทุกครั้งก็ยังกินข้าวเหมือนหกปีที่แล้วข้าวชนิดเดิม ข้าวผัดกะเพราไก่ ข้าวเหมือนเดิมราคาเท่าเดิมแล้วก็ เพียงแต่มีรถขับผมคิดว่าผมเปลี่ยนแค่นั้น
เพียงแต่มีรถขับเท่านั้นเอง
มีรถขับผมกินได้เท่าเดิมแล้วก็ เที่ยวผมก็ไม่เที่ยวเสื้อผ้าผมก็ไม่ซื้อ ขอเอานะฮะ เสื้อผ้าไม่ขอเอา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพงษ์สิทธิ์คำภีร์มีห้ารถห้าคันบ้านสองหลัง ไปขอเสื้อจากบ้านขอใครฮะ
ขอฮะเอ่อจะมีพี่ๆเขาทำพวกเสื้อผ้ากางเกงเสื้ออย่างเงี้ยผมรองเท้านี่ก็ขอ
ขอ
ขอขอแบบเดินไปถึงบ้านเขาแล้วก็หยิบมาเลยให้รู้ว่าขอแต่ไม่ต้องบอก
แต่อาจจะไม่ต้องบอกจะขโมยก็ไม่ใช่จะขอก็ไม่เชิงว่างั้นนะฮะ
ก็หยิบมาให้เห็นด้วยว่า เอาไปแล้วนะ
เอาไปเลย <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย
ครับ
แต่อันนี้เป็นความจริงตรงที่ว่าถึงแม้ว่า ทรัพย์สินคารจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะคุณปูพงษ์สิทธิ์ มารายการของเราเมื่อประมาณสักสองสามปีที่แล้วอย่างไรก็อย่างนั้นนะครับเหมือนเดิม จำได้ไหมคือจะจะว่าขอก็ไม่ใช่นะเราให้เองเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ให้กางเกงไปตวง
ครับผมใส่นอนนะใช้ใส่
โอ้โห
คือมันเป็นกางเกงขาสั้นนะฮะ
เออ
ขาผมสวยมาก ใส่เดินไม่ได้เลย
ทำไมนะฮะกลัวอนาจาร
เคยใส่แล้วผู้หญิงริมทางนี่เป็นลมสี่สิบคนนะ
โอ้ ไม่คุยเท่าไหร่เลยนะ
เออไม่ใส่
กลัวการฉุดคล้าหรือไงฮะ ไหนดูขาพงศิษฐ์เนี่ย
โอ้ จริงเปล่า
อ่าอ่าไม่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหรือหรือว่าหรือว่าน่าจะโชว์
ขา เดี๋ยวน้องๆเป็นลม
ในนี้มีอยู่ประมาณแปดสิบคนเนี่ยเดี๋ยวไปลมพร้อมกันแปดสิบคนคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็แล้วกัน
เดี๋ยวเป็นลม
ปรากฏว่ากางเกงตัวนั้นเอาไปใส่นอน
ใส่นอนครับ
น่าจะมีกางเกงขายาวสักตัวไหมฮะ
ในแบบเดียวกันนะฮะ
ในแบบเดียวกันยังยังไม่ทราบตอนนั้นนี่คิดว่าคงคงไม่ใช่อ๋อ
ลายพรางฮะ ลายพราง
ลายลายอะไรฮะ
ลายพราง
ลายพรางก็คิดว่าคงคล้ายๆกันเอาตัวนี้ไปอีกตัวก็แล้วกันนะ <laughs> จนมากรถห้าคันบ้านสองหลังไม่มีเงินซื้ออาจจะมีเงิน
ขอ ขอเสื้อสูทด้วยนะ